พี่บูมเนี่ยเป็นตัวของตัวเองบูมผิดอะไรอะ เล่นอย่างนี้ปะอยากเล่นเนี่ยไม่เอาเนี่ยไม่เอาอย่างนี้อะ
ไม่ได้เราเป็นดาราพี่บูม
วันนี้บูมขอไม่ทน ถ้าบูมจำได้ ไม่มีใครห้ามบูมได้แน่นอนรอบนี้ เอ้ยจับได้แล้ว
เฮ้ยพี่บูมไปไหนอะ ไปธุระมันนึง
กว่าจะมาถึงก็ยมละ ขอเติมนี่หน่อยละกันยูนิเฟสรสแครอทม่วง แอบมาเป็นตัวเองละภูมิขอดื่มให้สดชื่นหน่อยก็แล้วกัน
บูมมาทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย เองจะตามมาทำไมเนี่ย พี่บอกว่ามาธุระ ขอเวลาหน่อยแป๊บนึงไม่ได้เหรอ
ธุระที่เนี่ยนะ
อย่าตามมา
บูมเป็นไรอ่ะ
พี่เหนื่อยพี่ไม่ไหวแล้ว พี่ขอเติมยูนิเฟสรสแครอทม่วงก่อนนะ อันนี้ดื่มแล้วสดชื่นครบจบสิ้นมีแรงกลับไปทำงานละ
ทำงานอะไรพี่บูมอยากหนีมาเล่นมากก็เข้าไปเล่นอีกไป
อีกแล้วเหรอ
เออไป
ไปดิวะ อย่าลืมไปลองกันนะครับทุกคนยูนิเฟสรสแครอทม่วง ดื่มและสนุกเป็นตัวเอง ดื่มง่ายอร่อย ไม่ชอบผักก็ดื่มได้